สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับโนนธาตุบ้านเอ็ง Channel ทุกท่านทุกคนครับ วันนี้ก็อยู่ฉางเขา ของหมู่บ้านโนนธาตุครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนคนยืมใหม่
มาเบิ่งเป็น แบกเขาขึ้นเล่าครับ พี่น้องชาวบ้านเฮาเอาเขามาส่งครับ
ยายชอบเป็นคนเอาเนี่ยดิ
คนที่ ยืมเขาครับ ถึงเวลาเอาเขามาส่งฉางแล้วครับ
พูดข้างบน
ตาคุณบ้าง
ไปถ่ายถูกกันเราเลย
ไอ้คนเราโชว์เลย
อันนั้นของของฉันน่ะขึ้นดอก
ยายบ้านกับพี่
สองพี่นา
เด้อครับพี่น้องผู้ใดยืมเขาแล้วก็ถึงเวลาเอามาคืนแล้วเด้อครับ เด้อ
แม่นดอกดอก เอาฉันยี่สิบบ่
เอครับ คืนแล้วก็ยืมต่อได้ครับ
พี่นาเราสิบสอง ตัดดอกตัดดอกสอง พี่นาเอาสิบสอง
ดอกดอก
เก็บเกี่ยวเขาแล้วก็เอาเขามาคืนครับ ผู้ใดที่ยืมเขาครับ ยืมแล้วก็ ทำเรื่องขอกู้ ยืมครับ
ยิ้มหลัก ยิ้มหลักง่วย
ทำไมพูดดูเหรอ ไล่สดแหละ
บอกกันได้ล่ะ
ไปไหนหรอจาน
เอามาเอาถึงอยู่เดียวไปรู้
เอาเห็นเป็น
ครับครับ
ขี่มาจาก
มันมันมันยากคือมัน
ยังไง
อย่าไปลงก่อน
เอครับคณะกรรมการตรวจสอบครับ
ยัง
ผู้ใดเอามาลงแล้วก็
เอาไว้ระวัง
จดชื่อติ๊กชื่อไว้ครับ
เดี๋ยวเขาที่เขตก่อนไป
ไปไปผมนะ
เดี๋ยวเขาที่เขตก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยวของ
ฮะ
ของ
ใจใจห่างผม
มาแต่
เอาลงไปไปเนี่ย
ฮะ เออนั่งหลังเขานั่งหลังกันนะ
มามาเอามา
นั่งหลังกัน
อันนี้ไปเอาก่อน
ห้ามกินเหล้าแก้วเดียวกันผิด ระเบียบ
ครับ
เขาเขามีขาเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ก็จีไปเอาเขามาอีกครับหาเก็บเขามา เอามาขึ้นช้างไว้ครับ
เอาปากกาไปทำได้
อ่าสักครู่ครับ เดี๋ยวกลับมา
บ้านไปบ้าน
ลงเทศ
ครับ ตอนนี้คณะกรรมการครับมาเก็บเอาเขาครับ อยู่บ้านที่เชษ
กินแล้วกันเขียนซื้อเมียมันชีวิตเลย
เก็บเขาเอาไปส่งช้าง กองกลางครับ
มันยี่สิบห้าถัง
ตะคังจ้างมาเลยบ่ โอ้ยแบกกันมาแบกมาเลยว่าอย่าโอ้มันเจ๊กะ
สิบสองปุ๋ย
มามา
โอ้
สอง
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ทำไมอ่ะ มันแบ่งบ้านลุงพลได้เนี่ย
สิบสองมาเจ็ด มันสิบสองวะ
มันแบ่งบ้านลุงพลได้เนี่ย
ฮะ
สิบสองเป็นสิบห้า
เขาถามเขาถาม
สิบสองเป็นสิบห้า
ทำไม
ยืมเท่าไหร่
ทุนอะไรทุน
สิบสองก็เป็น
มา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 เอามา
กับสิบห้า เขาคุยกันเมื่อคืน
เออ
มา
นี้
บอก
เอามา
พักไงนะ
ของ
เราสิบห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ของลูกเขียดยิ้มมันเป็นอีอีสี่ถังกันบ่
พักไงนะ
ฮะ
โอ้ที่เขียนมาสัมผัสเนาะ
แต่ถัง
สิบห้าปุ๋ยมา
โอ้
ไม่ถึงนานแล้ว
บุกันสองอยู่ลมใส่ด้วย นั่งจับเขาด้วย
คุยแล้วคุยแล้ว
เดี๋ยวไปไล่เลยแล้วไม่ยากแล้ว
ไล่
มัน
ตั้งแล้วเนาะ
เอา เบิ้งเบิ้งไทยแล้วเนี่ยเอามา
เอา
เอานี่นะ
อยู่
เอาขึ้นมาจากคนนะโฟกัสมาพักให้นะ
กระโดดเลยกระโดดกระโดดเลย
มันลงกันนะยายสาวนะ
โอ้โหโอ้
อย่าโยนอย่าโยนอย่าโยน
โบโยนแล้วแบกมันบ่โยนแล้วแบกเนาะ
เออ อย่าอย่าเพิ่งว่าง เออ
มันรุดยินแบบเถอะ
บ่ได้มันรุดนะ
มันลื่นเลยยัง
อ่า
ผมดูดิ
ของเจ้ามีคนเดียวหัวหัวไถมั้งเนี่ย อืม โอ้ยเดี๋ยวมาเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวให้ให้คุ้มอะไร
แล้วนั่นนี่ลูก แค่นี้ เอออะไรนี่
อะไรนะผู้ใหญ่อยู่
บ่ดูรับเอาอะไรมาไป
ครับ
ไปถ่ายคนเราด้วย
เอาตัว
ไปถุงวัด
เราแล้ว
เก้า
สิบ สิบนี้ สิบเอ็ดนะ
หลังปล่อยเป็นปุ๋ยหมดห้าปุ๋ยหกปุ๋ยห้าปุ๋ยเก็บหกปุ๋ยเลยง่ายดี
อืมค่อยเป็นคุยมันง่ายดีอ่ะ
ไล่มันไล่
แต่ว่ามันยากตรงว่ามันยากตรงที่ว่ามันมันสมบูรณ์หมดนะปัญหามันคือมันยากตรงที่ว่าสมบูรณ์หมดนั่นแหละ
มันไล่ถังมันไล่ยากมันไล่ไปมัน สับสนสับสน มันสับสน
เขาหมัวนะ
สมมติไม่อยากหรอลงมาหมดก็ต้องไปตัดดอก
เออตัดดอก
มันสับสนตรงนี้แหละมันสับสนตรงนี้แหละ
ตอนแรกก็ตัดดอกออกไปก่อน
อืม
เราก็มาแหล่ต้นอันทรงที่นี่
เออแต่ปัญหาสับสนตรงนี้
อะไรหรอ อะไร เก้าสิบสิบเอ็ด
สิบห้าปุ๋ยของเรา
สิบหกทั้งหมด
เอา
ใส่ใส่ใส่แล้ว อันอันเจ้าของเขาคันคันแบกเขาออกเลยส่งส่งนับยากเลย
ผู้ใหญ่
อันนั้น
สอง
อะไรวัดวัด
สิบสอง
สาม
สองนี่
ไหนสองไหน
สามนี่
สิบสาม
สิบสี่นี่
สิบสี่
อีกสองสูง สิบสอง
สาม
สามถุงอย่างนี้
สี่
แม่นบ่ โอ้ยเราเนี่ยมืด
สิบสี่หรอ
เหลือถุง
สี่สิบห้าถุงนี่ได้วะ
ที่บอกผมเห็นกัน
มันมีแต่อันนั้นโดนเลยเอาไม่เอา
เอาเอาขายไปอีกหาที่ผม
หกถุงกันเนาะ
เอาใจครับ
ต้นเขาเขาใจอยู่หรอกแนวนี้เรา
รอครบแล้วครับ
ครับกลับไปส่งอีกคน สองปีมันถึง ถึงเงินหลายบาทสองปี
นี่แล้วก็เขาคนที่ยืมเรามาส่งครับ
ชื่อไปให้ของตาตรงนะ
ตรงนี้
ครบย่างย่างบ่ครบ
เอามาเอามา
เดี๋ยวใหม่
เอามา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 
เขียนชื่อไว้พร้อมครับของใครเป็นของใคร เดี๋ยวบ่รู้จัก
อันนี้ดอกนี่
จะถังมันมันจะ ถัง
ยี่สิบห้าถัง
ยี่สิบห้าถังคูณสองเป็นเท่าไหร่เดี๋ยว
โอ้งัวงามงัวงามไปไปดูงัวงามครับ โอ้สูงใหญ่ โอ้มีแต่แม่ยังไงครับ งัวแสนครับเงินแสน
เดี๋ยวเราไหลไปอาทิตย์ห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวจะฟังจะฟัง
หกถุงก็อีกถังหนึ่งเหรอ
เดี๋ยวสิบ ยี่ยี่
นี่คณะกรรมการครับกำลังตรวจสอบครับ
สามถังสิบอย่าง
ตรวจสอบว่า
มันเหลืออยู่สาม
เขา ที่เอามาเนี่ยมันครบจำนวนบ่
เป็นสิบสาม
ปุ๋ยครึ่ง
อืม
เออ
ปุ๋ยบ่พอครึ่งดอกสามถังเออกับปุ๋ยครึ่ง
เดี๋ยว
ปุ๋ยครึ่งเป็นสาม
บวกเป็น
โอเคป่ะ
หนึ่ง
เดี๋ยวเขาอะไรอะไรอยู่
ไอ้ออดถุงนึงได้ของไอ้ออดนี่มันน่ะ
เอาลงมา
เออของไอ้ออดถุงนึงได้เพราะมันสิบห้า
ห้ายี่
มันมาสิบหก
เขาบ่รู้อะไรอะไรมึง
นะไล่กันผู้ใหญ่ถ้ามีปัญหาอะไรขาดเยอะได้พี่นาคุยกัน
สามเนาะ
เขาเพื่อที่หาไปที่หาเบิ่งอะไรทุกมัน
ยี่สิบเป็นสิบสอง
มันก็
เออยี่สิบเป็นสิบสอง
มันก็
เออ
บัตรที่นี่มันเขียนเศษอยู่สาม
ถังมันสี
สามถัง
เศษสามถัง
อ่านให้เข้าใจได้ผู้ใหญ่ได้
เออ
ถ้าขึ้นผมมาขึ้นสัก
สาม
ไม่ได้สนใจเลย
เอาถุงหน่อย
โอ้ยดู
เออสามเลย เราให้มาเท่าไหร่
ที่หาถุง
เออนั่นแหละใส่กำไรอยู่ถังหนึงไอ้กำไรอยู่ถังหนึง ปุ๋ยหน่อย
ถึงว่า
ถูก อืม
โอเคบอจีได้
ตั้งหัวมันจะถุง
มันบ่ลงตัวอะไรเดี๋ยว
บ่เดี๋ยว สิบปุ๋ยกับ สิบปุ๋ยนี่สิบสองปุ๋ย
สองปุ๋ยเออก็เลย
ไล่ไล่ต้นก่อน
เออสิบสองแนว
ดอกดอกต้นเท่าไหร่ต้นเท่าไหร่
สิบถุงในได้สิบสองปุ๋ย
ต้น
บานนี้
เออเหลืออีกสามถังมาเนี่ย
อีกสามถังสิบัน
สามถัง
อืม
เป็นหนึ่งอีกนี่เป็นสองกับเป็นปุ๋ยหนึ่ง
หกโลด
เป็นปุ๋ยหนึ่งมันวะ
เออ
เหลืออีกถังหนึ่ง
อืม
เราให้มากเกินไปถังหนึ่ง
มันเกินแล้วเนี่ย
เออนั่นแหละถูกต้อง
แมน
เดี๋ยวเขามา
ตามทางที่ทางละ ตามต่อตามที่ทางอะไรเป็นเหมือนเดิมถือว่า
เพราะสามถังอีกออกสองกับเป็นหนึ่งปุ๋ยเห็นวะ
ตามทางที่ทางอะไรที่ผ่านปุ๋ยถือว่า
นั่นแหละเหลือถังหนึ่ง เหลือถังก็เหลือสองปุ๋ย
ได้ไหมได้ไหมได้ครับครับ
เมียนกับที่ผ่าปุ๋ยกับสามที่ถังละ
สามสิบสามอะไรสิบห้าปี
เออใช่
เออ
แต่เขาไล่ทั้งดอกความนี้ให้ให้ดอกความนี้
เออ
เอาไปนี่มันดอกจากบาทดอกถัง
อันนี้มันบ่ถึงสามสิบถังมันยี่สิบสามถัง
เออเขาให้จะถุง
ห้ากัน
ไอ้สิบห้าบนสามสิบถัง
ก็เขาให้เกินถังนึงถือว่า
เขาเด่น
เขา
เอามาเกิน
ทีนึงจะโอเคละ
เกินเขาเกินเขาปุ๋ยหนึ่ง
บ่แม่นเขาเขาว่าขึ้นหรอกเขาว่าเขาให้ดอกมาเลยเขาเก็บเอาเขาให้ดอกมาเลย
เขาปุ๋ยหนึ่งก็ได้แล้วแต่
ถึงว่ามันขึ้นเกินมันเด่นว่า
บ่มันเกินเขาเขาให้ว่าไงค่าไป
ตอนปุ๋ยหน่อยเรา
ครับเช็คกันเรียบร้อยแล้วครับถูกต้องครับพร้อมเดี๋ยวขึ้นช้างแล้วครับ <coughs> แบกขึ้นไปเก็บไว้ครับ บนช้าง
เอาแนวร่องจากถุงไงก้มกับบนก้มร่องจากถุงก่อน
หกสามหกสี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
หอยนี่สามปีนี่คือ
เดี๋ยวมันมันทำ เดี๋ยวไป
ได้ทุกกลมบ่
ถูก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 
ถูกครับ
ถูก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 
เอามาเกินเอาไปเลยนะ
อืม
บอบอบอ
ถุงหน่อยก็เริ่มอ่ะเราก็เริ่ม
ฮะ บอกเขาได้อย่างคนหุ้นนะ
ผู้ใหญ่เป็นต้องอยู่ข้อแบกอยู่เนาะ ผู้ใหญ่ต้องเสื่อมสองแล้ว
เริ่มสองแล้วเลย
แล้วมันต้องผู้ช่วยมันกันตะกันเนี่ยต้องทำแม่ ไม่ว่าสิผม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแกแกก็ดูแกก็ให้ที่ว่า
รักหน่อยยังไงวะเนี่ย
ใช่ สักหน่อยมันไทยเลยเนี่ยมันรู้ได้เลย คนบ้านไหน
เจ้าก็รู้
โอ้ย
เจ้าก็รู้ไปก็รู้
ถ้าชื่อซักเนี่ยฉันรอนำเลยแหละ
ว่ามันมีหลายสักเลย
ซักเนี่ยซักง่วงแกเนี่ย
ซักนี่ก็พ่อได้คนนี้ซักเดี๋ยวซัก ซักไอ้ซักแก็บกันแหละ
เนี่ย
นอกนั้น
ซักนี่ไม่ไหวกันดิ
ฟังกูเวียนก็ลองเพลงให้ฟังดิ
แต่ว่าหอม
เออแม่กับแม่นนะ
เออ เออวันนี้ซักเกอร์วันนี้
ทีนี้บ่ได้ทบบ่ทันได้ไปหาเราเลยเลย ไปดูเลยแล้วแต่ถ้าได้เอามาก่อนแล้ว
มัน ปีปีนี้เขาเขาไปเขาเลยสิ
ได้ปะ
ไปเอาหมด
ปีปีนี้ลูกเธอเขาขายไม่เหมือน
ครับไปหมดแต่ว่าตากอยู่ในบ้านเนี่ยเขาไหนพวกพี่
เออ ก็ขอขอมันมีหน่อยไหมตอนนั้น
ได้ดอกเขา
เออ
มีหมดแล้ว
ย่างว่าอะไรก็ได้ดอกเลยแต่ละปีไป
ได้ดอก
ขีดเป็นเงินเก็บเงินมาเลย
คันเขาให้ก็ดีด้วยเงินน่ะมันหลายโคตร
ผ่อนมาผ่อนมาผ่อนมา
ครับ หมดแล้วครับ
ของของ
เหลืออยู่นี่
เก็บได้เงินดิ
สามสี่ถุง
เก็บเก็บเงินดิ
เดี๋ยวเราเอามาอีกอยู่
เพิ่งเอาขึ้น
ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะจบไปเพียงแค่นี้ครับ
อะไรเอาหกถุง
อย่าลืมกด subscribe นะครับ
อะไรหก
กดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณหลายๆนะครับที่ติดตามครับ
ยี่สิบสิบสอง
สวัสดีครับ